ผู้สูงอายุงดอาหารออกกำลังกายเพิ่มแต่น้ำหนักไม่ลดอาจเกิดเพราะสิ่งนี้ สวัสดีครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ผู้สูงอายุหลายท่านเจอกันบ่อยๆ คือควบคุมอาหารออกกำลังกายแล้ว แต่น้ำหนักกลับไม่ลดลงสักทีเกิดจากอะไรได้บ้าง อย่างแรกเลยคือเรื่องของระบบเผาผลาญครับ เมื่ออายุมากขึ้นระบบเผาผลาญของเราจะทำงานช้าลงทำให้การลดน้ำหนักยากขึ้นกว่าเดิม นอกจากเรื่องระบบเผาผลาญแล้ว ยังมีปัจจัยอื่น ๆ ที่เราอาจมองข้ามไปเช่นการพักผ่อนไม่เพียงพอความเครียดสะสม หรือแม้แต่ยาบางชนิดที่ทานอยู่ก็มีผลต่อน้ำหนักได้ การทานอาหารที่มีโซเดียมสูงก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้น้ำหนักไม่ลดเพราะโซเดียมทำให้ร่างกายกักเก็บน้ำมากขึ้น ลองปรับเปลี่ยนวิธีการออกกำลังกายดูครับ เน้นการออกกำลังกายแบบเวทเทรนนิ่งเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อ เพราะกล้ามเนื้อช่วยเผาผลาญพลังงานได้ดีกว่าไขมัน ปรึกษาแพทย์หรือนักโภชนาการเพื่อขอคำแนะนำในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกิน และการออกกำลังกายให้เหมาะสมกับสภาพร่างกายของคุณ อย่าเพิ่งท้อแท้นะครับ การลดน้ำหนักในผู้สูงอายุต้องใช้เวลา และความเข้าใจในร่างกายของตัวเอง หากทำอย่างถูกวิธี และสม่ำเสมอรับรองว่าเห็นผลแน่นอนครับ